หากคุณเคยชมภาพยนตร์เรื่อง Tron Legacy มาแล้วแล้วก็ Oblivion อุบัติการณ์โลกลืม ก็คือผลงานการกำกับของชายคนเดียวกัน โจเซฟ โคซินสกี้ ที่คราวนี้เขาเล่นหมดทุกบทบาท ทั้งผู้กำกับ ผู้อำนวยการสร้างและผู้เขียนบท อีกทั้งมันยังสร้างขึ้นมาจากหนังสือภาพของเขาอีกด้วย Oblivion เข้าฉายในปี สองพันสิบสาม นำแสดงโดย ทอม ครูซ ร่วมกับ มอร์แกน ฟรีแมน โอกา คูเลนสโก แอนเดีย ไลโบโล เรื่องราวเกิดขึ้นในปี สองพันเจ็ดสิบเจ็ด หลังเกิดเหตุการณ์เอเลี่ยนล้างโลก โลกกลายเป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยกัมมันตภาพรังสี และเศษซากของสิ่งก่อสร้าง แจ็ค ฮาร์เปอร์ หรือทอม ครูซ ผู้มีหน้าที่ซ่อมหุ่นโดรนที่เป็นหุ่นรบขนาดย่อมสมรรถนะสูง และวิกตอเรีย เจ้าหน้าที่สื่อสาร พวกเขาคือกลุ่มคนกลุ่มสุดท้ายที่เหลืออยู่บนโลก แต่แล้วแจ็คก็เริ่มสงสัยว่าภารกิจนี้มันเกิดขึ้นจริงไหม และทำไมเขาถึงจำเรื่องราวก่อนหน้านี้ไม่ได้เลย เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ไปรับชมกันได้เลยครับ แจ็ค ฮาร์เปอร์ เจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคนิค ทำหน้าที่ลาดตระเวนเพื่อซ่อมบำรุงโดรน ที่เป็นหุ่นรบขนาดย่อมสมรรถนะสูง สิบสี่ มีนาคม สองพันเจ็ดสิบเจ็ด ห้า ปีหลังจากที่เขาถูกโปรแกรมให้ทำภารกิจนี้ แต่ดูเหมือนว่าในทุกๆคืน เขาจะฝันเห็นผู้หญิงคนหนึ่งอยู่เสมอ และเธอยังคงวนเวียนอยู่ในหัวของเขา โดยที่เขาไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร แจ็คและวิกตอเรีย เจ้าหน้าที่สื่อสารสาวสวย ทำภารกิจร่วมกัน และดูเหมือนว่าอีกสองสัปดาห์ ภารกิจนี้ก็จะจบลง เขามีคำถามข้อสงสัยมากมายเกี่ยวกับภารกิจนี้ แต่ว่าเธอไม่มี หลังจากที่พวกสกาเวนเจอร์โจมตี เพราะพวกมันต้องทิ้งดาวที่กำลังจะตายเพื่อมายึดครองโลก เมื่อไม่มีดวงจันทร์แผ่นดินไหวและบ้านเมืองถล่มในไม่กี่ชั่วโมง พวกสกาเวนเจอร์โจมตี เราจึงต้องใช้ขีปนาวุธ และในที่สุดมนุษย์ก็ชนะสงครามแต่สูญเสียโลกไป โลกแปดเปื้อนด้วยกัมมันตภาพรังสี พื้นที่ส่วนใหญ่อยู่อาศัยไม่ได้ มนุษย์ต้องอพยพไปอยู่ที่เทส ศูนย์ควบคุมภารกิจที่อยู่ในอวกาศ ก่อนที่ทั้งหมดจะอพยพไปยังดาวไททัน ดวงจันทร์ดวงใหญ่ที่สุดของดาวเสาร์ นอกจากซ่อมโดรนแล้ว แจ็คและวิก้ายังทำหน้าที่ปกป้องแท่นไฮดรอลิก ซึ่งจะเปลี่ยนน้ำทะเลของโลกให้เป็นพลังงานฟิวชั่น เพื่อใช้ในอาณานิคมใหม่ เท็ดเรียกพวกเขาว่าทีมประสิทธิภาพ แจ็คยังรู้สึกติดใจไม่อยากจะทิ้งโลกไป เพราะโลกยังคงเป็นบ้านเขาอยู่เสมอ แจ็ค ฮาร์เปอร์ รหัส codename Tech สี่สิบเก้า ออกลาดตระเวน วิกก้า เจ้าหน้าที่สื่อสาร คอยติดต่อระหว่างแจ็คและศูนย์สั่งการ ซาลี่ เพื่อบอกตำแหน่งและความผิดปกติของโดรน และเฝ้าระวังพวกสกาเวนเจอร์ ซาลี่จะคอยถามวิกก้าทุกครั้งว่าพวกเขายังเป็นทีมประสิทธิภาพอยู่ไหม แจ็คได้รับคำสั่งให้ไปตามโดรนหมายเลข หนึ่งร้อยหกสิบหก ที่พัง และวิก้าคอยจับตาดูเขาอยู่ตลอด จุดที่โดรน หนึ่งหกหก ตกนั้นเมื่อปี สอง พันสิบเจ็ด เคยเป็นสถานที่แข่งซุปเปอร์โบว์ครั้งสุดท้ายของโลก เป็นเกมที่สนุกและคลาสสิก แจ็คยังจำมันได้ดี วิกก้าตรวจพบความผิดปกติ แต่แจ็คบอกเธอว่ามันเป็นแค่หมาเท่านั้น และอยู่ๆโดรน หนึ่งหกหก ที่พังก็กลับมาใช้งานได้อีกครั้ง แจ็คยังสงสัยว่าทำไมเราต้องไปจากโลก ทั้งที่เราชนะสงครามกับพวกสกาเวนเจอร์ จากนั้นแจ็คก็เริ่มขี่มอเตอร์ไซค์เพื่อลาดตระเวนบริเวณใกล้ๆ และได้พบสัญญาณของโดรนหมายเลข หนึ่งเจ็ดสอง ในหลุมลึก ซึ่งวิก้าไม่สามารถมองเห็นได้ และเท็ดจะออฟไลน์ใน สิบห้า นาที ดังนั้นเขาจะไม่มีใครคอยช่วย วิก้าจึงขอให้เท็ดส่งโดรนมาช่วยแจ็คก่อนที่จะออฟไลน์ แจ็คลงไปสำรวจหลุมนั้นเพียงลำพัง และต้องพบว่าสัญญาณที่ดูเหมือนจะเป็นโดรน หนึ่งเจ็ดสอง นั้น มันเป็นกับดักของสกาเวนเจอร์ แจ็คเริ่มยิงต่อสู้ และเขาก็ใช้สายเคเบิลเพื่อดึงตัวเองขึ้นจากหลุม แต่ก็โดนสกาเวนเจอร์ยิงสายเคเบิลจนขาดและร่วงลงมา ในตอนนั้นโดรน หนึ่งหกหก ที่เขาเพิ่งซ่อมไปก่อนหน้านี้ ก็มาช่วยแจ็คไว้ได้ทัน และก่อนที่เขาจะกลับขึ้นมาจากหลุม เขาก็ได้หยิบหนังสือเล่มหนึ่งขึ้นมา และนำมันกลับมาด้วย เขากลับมาที่ Tower สี่สิบเก้า และหยิบหนังสือเล่มนั้นขึ้นมาอ่าน แจ็คสะดุดตากับประโยคที่ว่า ความตายใดจะเลิศเลอไปกว่า การเสี่ยงแม้ความหวังลิบหลี่ เพื่อเถ้าธุลีของบรรพบุรุษ และวิหารของพระผู้เป็นเจ้า ก่อนที่แจ็คและวิก้าจะกินข้าวเย็นกัน แจ็คได้ยื่นดอกไม้ที่เขาปลูกให้กับวิก้า แต่วิก้ากลับโยนมันทิ้งไป ทำให้แจ็คเริ่มสงสัยว่าทั้งคู่เป็นคู่รักกันจริงๆหรือไม่ แจ็คต้องการพาวิก้าไปสถานที่แห่งหนึ่งที่สวยมาก แต่ดูเหมือนว่าวิก้าจะไม่อยากไป เธอชวนเขาไปว่ายน้ำเพื่อให้แจ็ครู้สึกดีขึ้น จากการที่เธอปฏิเสธเขา กลางดึกคืนนั้น แจ็คฝันเห็นหญิงปริศนาคนเดิม จนทำให้เขาสะดุ้งตื่น และพบว่ามีการระเบิดเกิดขึ้นที่แท่นไฮดรอลิก เทค สี่สิบเก้า จึงต้องออกปฏิบัติการ วิก้าบอกเท็ดว่าพวกเขาเสียโดรน หนึ่งเจ็ดสอง ไปเมื่อวาน เท็ดยังคงถามวิก้าว่าพวกเขายังเป็นทีมประสิทธิภาพอยู่ไหม ในที่สุดแจ็คก็มาถึงตึก Empire State ซึ่งเป็นตึกเดียวกันกับที่เขาฝันเห็นมันมาโดยตลอด แจ็คเข้าไปสำรวจในตัวอาคาร และพบว่ามีจุดที่ปล่อยสัญญาณออกมา เป็นสัญญาณที่ปล่อยออกไปนอกโลก เขาจึงให้วิก้าแปลสัญญาณนั้น ซึ่งมันบอกถึงพิกัด Area สิบเจ็ด แต่ที่ตรงนั้นเป็นที่ว่างเปล่า แจ็คบินไปตามพื้นที่กัมมันตภาพรังสี เขาบอกวิก้าว่าจะไปลาดตระเวนก่อนกลับบ้าน และตัดการสื่อสารจากเธอ แจ็คแอบสร้างบ้านเล็กๆของเขาไว้ในเขตกัมมันตภาพรังสี เพื่อป้องกันไม่ให้ใครเข้ามาได้ ซึ่งแน่นอนว่าเขตกัมมันตภาพรังสีที่แสดงบนจอนั้นไม่มีอยู่จริงบริเวณบ้านของแจ็คนั้นล้อมรอบด้วยดอกไม้ ต้นไม้ แม้กระทั่งปลาในน้ำ เมื่อเขางีบหลับไปก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมา เพราะเขาฝันเห็นผู้หญิงคนเดิมคนนั้นอีกแล้ว และทันใดนั้นเองก็มีเสียงระเบิดขึ้นที่เอเรีย สิบเจ็ด เขาจึงรีบไปดู พบว่ามีวัตถุลักษณะคล้ายยานอวกาศตกบริเวณนั้น วิก้าสั่งให้เขากลับ แต่แจ็คยืนยันจะลงไปตรวจสอบ และเมื่อตรวจสอบพบว่าเป็นแคปซูลมนุษย์ทั้งหมด ห้า คน และสุดท้ายแจ็คต้องประหลาดใจ เพราะคนในแคปซูลนั้นเป็นผู้หญิงที่เขาฝันถึงมาโดยตลอด หลังจากนั้นโดรน หนึ่งหกหก ก็มาถึง มันเริ่มยิงแคปซูลมนุษย์ทั้งหมดเหลือแค่แคปซูลสุดท้ายเพราะแจ็คพยายามปกป้องมันอย่างเต็มที่แจ็คพาแคปซูลผู้หญิงที่เขาช่วยไว้กลับไปที่ tower เมื่อเปิดออกก็พบเธออยู่ในสภาพหลับลึกแช่แข็งและวิก้านั้นรู้ได้ทันทีว่าเธอคือใครแต่พยายามปิดบังแจ็คชื่อของเธอคือจูเลียเธออ่อนเพลียเพราะอยู่ในสภาพหลับลึกมาไม่น้อยกว่าหกสิบปีพวกเขานั่งกินข้าวและพยายามถามจูเลียถึงภารกิจของเธอแต่เธอตอบไม่ได้เพราะนั่นเป็นความลับจนกว่าเธอจะได้บันทึกการบินจากยานของเธอแจ็คเริ่มเล่าเหตุการณ์เมื่อหกสิบปีก่อนให้จูเลียฟังว่าเกิดอะไรขึ้นกับโลกบ้างแจ็คพยายามถามวิก้าว่าเธอนั้นจำเหตุการณ์ก่อนที่จะถูกส่งมาทำภารกิจนี้เมื่อห้าปีก่อนได้ไหมวิก้าตอบว่าเราไม่มีหน้าที่ต้องจำและแจ็คก็เริ่มรู้แล้วว่าวิก้ารู้ตัวตนที่แท้จริงของจูเลียสกาเวนเจอร์ยังคงจับตามองเทคสี่สิบเก้าอยู่ตลอดเวลาจูเลียถามแจ็คว่าเมื่อถึงเช้าจะเกิดอะไรขึ้นแจ็คบอกเธอว่าตอนเช้าเมื่อเท็ดออนไลน์วิก้าจะรายงานเรื่องที่พวกเขาช่วยเธอแต่จูเลียขอให้แจ็คพาเธอไปที่ยานเพื่อเอาบันทึกการบินเมื่อถึงซากของยานวิก้ามองเห็นสิ่งผิดปกติผ่านหน้ากล้องเธอไปเธอพยายามเตือนเขาแต่ไม่เป็นผลและในที่สุดจูเลียก็เจอบันทึกการบินที่เธอตามหาทันใดนั้นเองพวกสกาเวนเจอร์ก็เข้ามาโจมตีพวกเขาและพาไปยังที่ซ่อนตัวของพวกมันแจ็คเปิดโหมด autopilot เพื่อให้เทคสี่สิบเก้ากลับมาที่ tower ก่อนที่เท็ดจะออนไลน์เพื่อไม่ให้ถูกสงสัยวิก้าจึงขอให้เท็ดส่งโดรนลาดตระเวน หนึ่งถึงสอง ตัวเพื่อออกตามหาแจ็คสกาเวนเจอร์คนหนึ่งกำลังอ่านบทกวีในหนังสือเล่มที่แจ็คเก็บขึ้นมาเมื่อครั้งก่อนเมื่อพวกนั้นถอดหน้ากากออกเขาจุดบุหรี่และเผยให้เห็นหน้าตาว่าพวกเขานั้นเป็นมนุษย์ไม่ใช่มนุษย์ต่างดาวและคอยจับตามองแจ็คอยู่เมื่อเขาเห็นแจ็คหยิบหนังสือเล่มนั้นจึงกล้าที่จะพาเขามาที่ซ่อนตัวเขาเริ่มถามแจ็คว่าเคยเห็นสกาเวนเจอร์ใกล้ๆหรือเปล่าแน่นอนแจ็คตอบว่าไม่เพราะเขาถูกสั่งให้ทำหน้าที่แค่ซ่อมโดรนเท่านั้นห้ามถามซอกแซกห้ามทำอะไรนอกเหนือจากคำสั่งกลุ่มคนที่หลบซ่อนตัวภายใต้หน้ากากหรือเรียกได้ว่ากลุ่มต่อต้านเท็ดก็ได้พวกเขาให้เทคโนโลยีเครื่อง stealth เก่าป้องกันการค้นหาจากโดรนและใช้เครื่องแปลงเสียงเพื่อให้โดรนสับสนโดรนถูกโปรแกรมมาให้ฆ่ามนุษย์แจ็คนั้นเกือบโดนหุ่นโดรนยิงเพียงเพื่อปกป้องจูเลียแต่เขาก็ไม่ถูกทำร้ายคนอื่นๆในกลุ่มต่อต้านคิดว่าหัวหน้าพวกเขานั้นโง่ที่พาแจ็คมาซ่อนแต่เขาอยากให้แจ็คพิสูจน์ว่าพวกนั้นคิดผิดกลุ่มต่อต้านเท็จพยายามถอดรหัส จี พี เอส และทำให้ยานโอดิซียานของจูเลียนั้นตกเพราะตัวปฏิกรณ์ของยานโอดิซีที่ได้จากนาซามันหายากและขนาดมีแค่ตัวเดียวยังมีเชื้อเพลิงมากขนาดนี้แล้วถ้ามีสิบตัวพร้อมระเบิดปรมาณูล่ะพวกเขามีระเบิดปรมาณูและหุ่นโดรนจะขนมันไปแต่ไม่สามารถควบคุมมันได้เพราะหุ่นโดรนไม่รู้จักพวกเขาแต่รู้จักแจ็คพวกเขาต้องการให้แจ็คโปรแกรมโดรนให้ใหม่เพื่อที่จะใช้พวกมันขนระเบิดขึ้นไปที่เท็ดแต่แจ็คคิดว่าบนเท็ดมีคนอยู่มากมายเมื่อแจ็คไม่ยอมทำเขาจึงถูกยิงแต่ทันใดนั้นก็มีสัญญาณเตือนว่ามีโดรนเข้ามาในพื้นที่พวกเขาเริ่มยิงไปที่โดรนจนมันพังเมื่อเท็ดรู้ว่าโดรนพังเขาจะส่งโดรนมาอีกและจะถล่มฐานลับให้เป็นฝุ่นจนกว่าจะเจอแจ็ค ทางรอดเดียวคือพวกเขาต้องปล่อยแจ็คไปบีชหัวหน้ากลุ่มต่อต้านพาแจ็คไปที่มอเตอร์ไซค์และบอกแจ็คให้ไปในเขตกัมมันตรังสีเพราะมันมีคำตอบอยู่ที่นั่นแจ็คและจูเลียไปถึงตึก Empire State ร้างจูเลียจำตึกนั้นได้ทันทีแจ็คส่งสัญญาณไปหาวิก้าเพื่อบอกเธอว่าเขาอยู่ที่ไหนและวิก้ารู้ทันทีว่าแจ็คอยู่กับจูเลียแจ็คพยายามถามจูเลียว่าเธอเป็นใครและภารกิจของเธอคืออะไรจูเลียบอกกับเขาว่าเธอเป็นนักวิจัยที่จะไปยังไททันเป็นงานแรกของเธอและควรจะเป็นเช่นนั้นก่อนปล่อยยานหกสัปดาห์เครื่องค้นหาในอวกาศตรวจพบวัตถุประหลาดพวกเธอจึงถูกปล่อยให้ไปสำรวจวัตถุนั้นทุกคนถูกทำให้หลับแต่แจ็คและวิก้าถูกปลุกขึ้นมาก่อนวัตถุนั้นก็คือเท็ดเท็ดคือภารกิจของเธอและแจ็คและในที่สุดเธอก็ยอมบอกเขาว่าเธอคือภรรยาของเขาเธอไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงความทรงจำหายไปเธอบอกว่าเมื่อก่อนแจ็คมาขอเธอแต่งงานที่ตึกนี้ตึก Empire State แห่งนี้และเธอตอบตกลงในที่สุดแจ็คก็จำเรื่องราวได้อีกครั้งเมื่อเทค สี่สิบเก้า มาถึงพร้อมกับฉายภาพที่แจ็คและจูเลียกอดกันให้วิก้าเห็นเธอเสียใจมากเมื่อถึงทาวเวอร์ สี่สิบเก้า แจ็คพยายามพาวิก้าหนีแต่เธอไม่ยอมแจ็คบอกวิก้าว่าจูเลียคือภรรยาของเขาจากนั้นวิก้าติดต่อไปที่เท็ดและบอกเท็ดว่าพวกเขาไม่ใช่ทีมประสิทธิภาพอีกต่อไปโดรน หนึ่งหกหก ก็ยิงมาที่วิก้าและพยายามจะยิงแจ็คแต่จูเลียช่วยเขาไว้ทันแจ็คติดต่อไปที่เท็ดว่าพวกเขามีภารกิจใหม่และโน้มน้าวให้เขาไปที่เท็ดแต่แจ็คก็หนีมาจนได้มีโดรนสามตัวมาตามไล่ล่าเขาพวกเขาบินเข้าไปในสายฟ้าเพื่อล่อโดรนเข้าไปให้ติดกับแจ็คหาที่ซ่อนตัวและโผล่ออกมาจากด้านหลังเพื่อยิงโดรนพวกนั้นโดรนชนพวกเขาจนตกและหลุดเข้ามาอยู่ในเขตกัมมันตภาพรังสีแจ็คได้พบกับเทคห้าสิบสองที่มาซ่อมโดรนที่ตกเขาจึงเข้าไปขอความช่วยเหลือแต่ต้องตกใจเพราะเทคห้าสิบสองหน้าตาเหมือนเขาเป๊ะทั้งคู่ต่อสู้กันและดูเหมือนว่าแจ็คเทคสี่สิบเก้าจะเป็นฝ่ายชนะและพบว่าจูเลียนั้นโดนยิงจากการปะทะกันก่อนหน้านี้แจ็คฮาร์เปอร์เทคสี่สิบเก้าจึงปลอมตัวเป็นแจ็คฮาร์เปอร์เทคห้าสิบสองเพื่อกลับไปที่ทาวเวอร์และเอายามาให้จูเลียแจ็คก็ได้พบกับวิก้าอีกคนเขาพาจูเลียกลับมาที่บ้านในเขตกัมมันตภาพรังสีของเขาแจ็คฮาร์เปอร์เทคสี่สิบเก้าเขารู้แล้วว่าตัวเองนั้นเป็นแค่ตัวก๊อปปี้ไม่ใช่คนจริงๆเขารู้เพียงว่าเขารักเธอมาตลอดและไม่รู้ว่าทำไมจูเลียบอกแจ็คว่าแจ็คเคยบอกเธอว่าเมื่อทุกอย่างจบลงเขาจะสร้างบ้านริมทะเลสาบให้เธอเราจะแก่และอ้วนไปด้วยกันทะเลาะกันบ้างดื่มหนักจนเมาและก็ตายศพถูกฝังในทุ่งหญ้าริมทะเลสาบและโลกก็จะลืมเราในที่สุดแต่เราจะมีกันและกันตลอดไป แจ็คจำที่เธอพูดได้จูเลียจึงบอกกับเขาว่าวันนั้นคือความทรงจำของเขาของเราสองคนรุ่งเช้าแจ็คและจูเลียออกจากบ้านริมทะเลสาบเพื่อมาพบกับบีสและพิสูจน์ว่าคนของบีสนั้นคิดผิดเกี่ยวกับเขาเท็ดรู้แล้วว่าแจ็คอยู่ที่ไหนจึงเริ่มส่งโดรนออกตามหาบีสเล่าว่าเขาเห็นดวงจันทร์โดนระเบิดกระจุยกระจายทั่วท้องฟ้าธรรมชาติเริ่มแปรปรวนมีหินก้อนใหญ่กองอยู่รอบๆเมืองชิคาโกพวกเขาเป็นกลุ่มที่รอดจากคลื่นยักษ์และแผ่นดินไหวมาได้คนส่วนใหญ่หิวโหยหลังจากนั้นยานของเท็ดก็เข้ามายึดโลกและนักบินอวกาศแจ็คฮาร์เปอร์ก็ก้าวออกมามีแจ็คเป็นพันๆคนถูกล้างสมองโปรแกรมให้ฆ่าเท็ดเปลี่ยนมือดีที่สุดของโลกเปลี่ยนให้เขาเป็นศัตรูกับมนุษย์ไร้จิตใจไม่มีความเป็นมนุษย์เท็ดเป็นเครื่องยนต์อัจฉริยะยึดครองดาวไปทีละดวงเพื่อดูดพลังงานเข้าไประยะที่สองคือโดรนและช่างซ่อมหลังจากที่เฝ้ามองฐานไฮดรอลิกดูดน้ำจนโลกเหือดแห้งมาห้าสิบปีและในที่สุดบีชก็เจอแจ็คเทคสี่สิบเก้าที่มาซ่อมโดรนพร้อมกับหยิบหนังสือขึ้นมาเปิดอ่านและเมื่อบีชเห็นแจ็คพยายามช่วยจูเลียเขารู้ทันทีว่านี่แหละคือทางที่จะรอดและบีชสามารถพาแจ็คกลับมาได้อีกครั้งในขณะที่บีชเล่าเรื่องแจ็คก็ซ่อมโดรนจนเสร็จและทำให้มันฟังคำสั่งเขาได้ผู้คนมากมายต่างออกมาดูหุ่นโดรนและหวังให้ภารกิจนี้สำเร็จขณะที่พวกเขากำลังนำโดรนหนึ่งเจ็ดสองออกไปเพื่อทำภารกิจหุ่นโดรนที่เทสส่งมาก็มาถึงและเริ่มยิงปะทะกันความเสียหายเกิดขึ้นมากมายผู้คนต่างพากันวิ่งหนีตายแจ็คและบรรดาทหารยังคงไล่ยิงโดรนอย่างต่อเนื่องจนในที่สุดพวกเขาก็รอดมาได้แต่บีทถูกยิงบาดเจ็บสาหัสเขายังคงบอกให้แจ็คส่งโดรนนั้นออกไปเพื่อทำลายเท็ดแต่โดรนพังแล้วมันไม่สามารถบินขึ้นไปเองได้แจ็คจึงอาสาและจูเลียก็ยืนยันที่จะตามเขาไปเพราะว่านี่คือภารกิจของพวกเขาแจ็คให้จูเลียเข้าไปในแคปซูลเพื่อแช่แข็งเธออีกครั้งก่อนพาเธอไปยังอวกาศแจ็คเปิดบันทึกการบินของยานโอดิสซีแจ็คถูกปลุกขึ้นมาโดยเท็ดหลังจากที่ถูกทำให้หลับไปสามสิบเก้าวันเขาควบคุมการบินและติดต่อกับเท็ดเขาสตาร์ทยานและอีกคนที่ถูกปลุกขึ้นมาคือผู้ช่วยนักบินวิกก้าส่วนลูกเรือคนอื่นยังคงหลับลึกจากนั้นวิกก้าก็ถ่ายรูปคู่กับแจ็คและดูเหมือนว่าเท็ดจะนำมันมาเป็นรูปเพื่อให้เข้าใจว่าแจ็คและวิกก้านั้นเป็นคู่รักกันแซลลี่ผู้ควบคุมเท็ดรู้แล้วว่าเทคสี่สิบเก้าเข้ามาแจ็คบอกกับแซลลี่ว่าเขามอบตัวกับผู้รอดชีวิตอีกหนึ่งคนแซลลี่ยอมให้พวกเขาเข้าไปในบันทึกการบินยังบอกอีกว่าพวกเขาเจอวัตถุประหลาดและยานกำลังโดนดูดเข้าไปและรับแรงดูดนั้นไม่ไหวแจ็คต้องการจะดีดกระสวยตู้นอนออกไปเพราะมันถูกโปรแกรมให้เข้าวงโคจรของโลกอัตโนมัติและแจ็คจะขับ command module กลับถ้ารอดไปได้หลังจากนั้นแจ็คและวิก้าก็ถูกดูดเข้ามาในเท็ดเมื่อแจ็คเข้ามาในเท็ดโปรแกรมตรวจจับจับได้ว่าแจ็คโกหกแซลลี่จึงสั่งให้เขาพูดความจริงแจ็คบอกว่าอยากให้จูเลียรอดและเผ่าพันธุ์มนุษย์ยังคงอยู่ต่อไป ในเท็ดภาพที่แจ็คเห็นคือโคลนนิ่งของตัวเองเป็นหมื่นๆตัว แจ็คบอกเท็ดเกี่ยวกับสิ่งที่เขาอ่านเจอ คือการทำลายกรุงโรม มีบุรุษคนหนึ่ง ชื่อโฮลาเทียส เขาสู้กับกองทัพทหารเพียงลำพัง บทความนั้นคือ ความตายใดจะเลิศเลอไปกว่า การเสี่ยงแม้ความหวังลิบหลี่ เพื่อเถ้าธุลีของบรรพบุรุษ และวิหารของพระผู้เป็นเจ้า เมื่อแจ็คเปิดแคปซูลที่นำมาด้วยก็พบว่าคนที่อยู่ในนั้นคือบีชไม่ใช่จูเลีย เพราะเขาส่งจูเลียไปยังบ้านริมทะเลสาบเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นแจ็คและบีชก็กดระเบิด เท็ดถูกทำลายทุกคนบนโลกปลอดภัย สามปีหลังจากระเบิดเท็ดณบ้านริมทะเลสาบ จูเลียอยู่กับลูกสาวของเธอที่เกิดจากแจ็ค ลูกสาวจูเลียชี้ให้แม่ของเธอดูว่ามีกลุ่มคนเดินเข้ามาในบริเวณบ้าน และคนที่มาก็คือแจ็คฮาร์เปอร์ ตัวจริงที่เป็นคนเขาใช้เวลา สาม ปีในการตามหาเธอ เขาก็คือแจ็คฮาร์เปอร์ Tech ห้าสิบสอง นั่นเอง หรือว่าจะเป็น Tech สี่สิบเก้า ทุกคนคิดเห็นกันอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Oblivion อุบัติการณ์โลกลืม หนังเรื่องนี้ได้รับคะแนนรีวิวจากเว็บไซต์ Rotten Tomato คะแนนฝั่งผู้เชี่ยวชาญ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ มะเขือเทศเน่า และ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จากฝั่งผู้ชม ดูเหมือนว่าคะแนนนั้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อาจจะเป็นเพราะตัวเนื้อเรื่องไม่ค่อยมีอะไรมากนัก แถมยังมีเนื้อหาคล้ายกับ Wall-E บวก Blade Runner ซะงั้น การดำเนินเรื่องที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไป เรื่องราวที่ค่อยเปิดเผยออกมาทีละนิด จนในที่สุด ผู้ชมก็จะเข้าใจว่าอะไรคืออะไร ทุกอย่างมีเหตุผลรองรับ พอให้เชื่อ แม้สุดท้ายผู้ชมอาจจะพบว่าบางอย่างก็ยังไม่ make sense มากพอก็ตามที และคะแนนรีวิวจากฝั่ง ไอ เอ็ม ดี บี Rating เจ็ด เต็ม สิบ และด้วยฝีมือการแสดงของป๋าทอม ทำให้หนังเรื่องนี้ทำรายได้ สองร้อยแปดสิบหก ล้านเหรียญทั่วโลก จากทุนสร้าง หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านเหรียญ ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ